เมื่อก่อนแพทนี่คือเขานั่งดึงหมัดให้หมาเลยนะ ใช่ไหมดึงไหม
อืม
นี่นะ หมัดไม่เห็นนะเห็นแต่หัวงอกพี่แพท สวัสดีครับเพื่อนๆ WhiteChocoCats ครับ นี่แพนด้า
อ๋อ
<laughs> สายหางใหญ่เลย ยังไม่รู้ว่าจะต้องโดนอาบน้ำนะครับ <laughs> ไม่ได้อาบนานแล้วพี่แพท ช่วงนี้แดดดีครับก็เลย อาบน้ำให้แพนด้า ใช่ไหมแพนด้า แพนด้า
เอาฝั่งนี้ไหม
<laughs> นี่ไปแพทต้องดึงออกไปใช่ป่ะโอ้โหดูไงสุดหล่อ ไง แพนด้านี่เจ้าเสน่ห์ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี นี่
ไปไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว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 
เร็ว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 
โหยหมาหรือหมู เร็ว
เร็ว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 
เร็ว ไม่ไป
ท่าแปลกกันดันตูดดันตูด
เร็วเร็ว
ไม่ยอมไม่ยอมไป ดูดู ดูดู โอเคเพื่อนๆลากสายยางมาแล้วตรงนี้ จะว่างๆหน่อยครับเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> นะนี่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ แพนด้าจะได้สดชื่นใช่ไหมลูกดูดู
ดู
หน้าตาเต็มใจมากเลยลูก เต็มใจมากเลยเนาะดู โอ้ ก็ต้องอาบน้ำหน่อยนะครับ ไม่ได้อาบน้ำนานแล้วหลังจากโฟกัสเรื่องแมวอย่างเดียว <laughs> ดูดู
ดูดิ
สุดหล่อเก่งมากมีหมัดไหม
มีหมัดไหมเนี่ย
ดูดิดูดินี่ แต่ก็ใช้แชมพูแมวนะใช้ได้
แล้วไม่มีแชมพูหมา
<laughs> ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้
ได้ยาได้
อย่าเป็นผงซักฟอกก็พอ <laughs> ผงซักฟอกไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
ได้
นี่ยี่ห้ออะไรเนาะนี่แหละ ใช้กับแมวเราเนี่ยแหละ ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
จับไว้ก่อน
ฮะ จับไหมช่วยจับไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่แพทนี่เขามืออาชีพนะเมื่อก่อนเลี้ยงหมากี่ตัว
โอ้ย
เยอะอะ
เนี่ยแหละหก
พอๆกับแมวใช่ไหม
พอกับแมวเนี่ย
นี่เกาเกาเกา
โอ้ยออกไปออกไป
มีอารมณ์ฟินมีอารมณ์ฟินมีอารมณ์ฟิน มีอารมณ์ฟิน
บอกว่า
ทำหน้าทำหน้าดูทำหน้า ทำหน้าดู มันก็จะเย็นๆหน่อยนะลูกเนาะใช่ไหม
อืม
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
โอ้ยไม่ได้อาบเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
เวอร์จริงเหรอถึงเหรอ
อืม
แต่ที่นี่ก็มีพี่แพทอะอาบอยู่คนเดียวเนาะ
แต่เขาไม่กล้าอาบให้
เขาไม่กล้าอาบนะ
อุ้ยมีหมัดด้วย
มีเหรอไหนดึงหมัดนะใช่เปล่า
ใช่ไหมเนี่ยมองไม่เห็น
ไม่รู้อะแต่ดำๆนะ นี่พี่แพทเมื่อก่อนพี่แพทนี่คือเขานั่งดึงหมัดให้หมาเลยนะ ใช่ไหมดึงไหม
อืม
นี่นะ หมัดไม่เห็นนะเห็นแต่หัวงอกพี่แพท <laughs> ยังไงล่ะแพนด้าดูดิดูดิดูทำหน้าเอ้ยสบายนะลูกสบายไหม สบายไหมสบายไหม
ก็แบบ
กินออกเลยเนี่ยกินออกเลยอะแพนด้า กินเน่าออกเลยอะ อาบไปลูกอาบไปลูกได้สบายสบาย
ไปตลาดจะได้แบบปิ๊งปังบ้างลูก
ใช่สาวๆได้มองมั่งลูกไปไหนตัวเหม็นสาวๆหนีหมดนะ
นี่ไอ้ร้านข้าวที่ซื้อประจำเนี่ย ด้ามจะไปกินอาหารเช้าทุกวัน
ที่ไหนอ๋อไอ้ร้านนั้นใช่ไหม
ร้านข้าวเหนียวนั่นน่ะ ป้าเขาจะแบบให้ขนมปัง
ให้ใช่ไหม ดีดีดีนะ
บอกด้ามมากินขนมปังทุกเช้า
ด้าเขาเป็นหมาเซเว่นนะบางทีก็ไปนอนเป็นหมาเซเว่นอยู่พักหนึ่ง <laughs> ตากแอร์ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> สะบัดแล้วไปตากแดดไปลูก ไปตากแดด <laughs> ตากแดดตากแดดวิ่งแล้ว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  ตากแดดตากแดดระวังรถลูกระวังรถ ตากแดดไหมนี่ตากแดดไป ด้า หล่อเลยหล่อเลยหนูหล่อแล้วหล่อแล้วไปไหน นี่สุดหล่อ นะครับนี่อาบละนี่ตากแดดละ ใช้ได้ไหมแพทนี่กิ้งอะ <laughs> เฮ้ยหล่อๆอย่างนี้สาวๆจะได้มามองลูกนะ ไป โอเค ไป <laughs> โอเคครับงั้นแค่นี้แหละครับ